เมืองยางอ๋อ
ย่าง
เมืองยาง อันนี้ฟ้อนรำใช่ไหมครับ
ใจสม
เนี่ย
ต่อครับ
สาวงามครับ
จัดรายการตัวนี้
ดีค่ะ
ครับ ลาบหมูสุด kengtung เนาะครับ
หวังใจที่
อ๋อที่ฟ้อนเหรอ
คนจะเข้ามีความ
สวัสดีครับพบกับช่อง beerทริป อีกแล้วนะครับ แบกเป้เที่ยวกินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ วันนี้มีงานวัดนะครับเนาะ
วัดหัวโค
ครับโอ้เดี๋ยวกันนะ
แม่อีพาไปจอดรถ
ครับ
ระวังรถเนอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมไปจอดรถก่อนนะครับอ่ะเราเรื่องไทยเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ก่อนสาวบนลำละ สาวๆมาลำกันค่ะ ปุ่นจอดรถในปุ่นเอีย
โอ้นี่ชุดไตนะครับเนาะ ฟ้อนรำหรือเปล่า
ฟ้อนกะ
นี่น่าจะฟ้อนหรือเปล่านะ
<laughs> ฟ้อนหรือเปล่าคะไปฟ้อนก่อน
อ๋อไม่ได้ฟ้อน
ไปฟ้อนไปเที่ยวเนาะลองนี่นะคุณเหรอ
อ๋อ น้องกาดบุ้งหรือเปล่าครับ
ฮัลโหล
อ๋อ หน้าคุ้นๆเนาะ
สวยจังเลย
ครับ ครับ
ขอถ่ายรูป
<laughs> ชื่อน้องอะไรนะจำชื่อบ่ได้
ชื่ออย่างก็ จำไม่ได้น้องฟอง
อ๋อน้องฟอง น้องฟองกาดบุ้ง
จำได้พี่จำได้
โอ้เนี่ย สาวกาดบุ้งครับ
หนึ่งสองสาม
น้องไปกาอยู่ค่ะ
ห้างหลีจะไปเจอกันไหนเนาะ
ห้างหลี ครับเนี่ย
อันนี้ไปไหนไปเที่ยวกะ
พรราม
อ๋อฟอลัมเนาะครับสาวกาดบุ้งครับนี่ครับเนี่ย เนี่ยห้างหลีครับอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เราก็จะไปที่วัดหัวควงใช่ไหมครูคำอี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครูอีงามเป็นพิเศษเนาะโอ้โหเนี่ย ชุดไตสีสันไม่ซ้ำวันครับ โอ้โหป่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามสายในวันนี้นะครับ ใกล้จะ10 โมงเวลาไทยแล้ว อ่ะเดินตามพวกครูคำอีครับวันนี้จะมีกิจกรรมฟ้อนรำครับ
ประกวดใช่ไหมอี
ประกวดฟ้อนรำแล้วพรุ่งนี้จะเป็นการมอบรางวัลให้ เป็นกิจกรรมของคนที่นี่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมใช่ไหม
ก็ฟ้อนรำวัฒนธรรมพื้นเมืองของ kengtung
ครับ ป่าเดี๋ยวข้ามถนนก่อนเนาะ
ข้ามทางโน้นไหม
ข้ามถนนไหมทางนี้อันตรายป่ะ
อันนี้ไม่ได้
ทางนี้เป็นแยก
ไปแยก
ข้ามทางนู้นดีกว่า นะ ทุกครั้งที่มาที่ kengtung ก็จะพบกับเหตุการณ์ใหม่ๆและ ไม่ซ้ำตลอดเวลานะครับ ก็ สิ่งที่ได้รับกลับไปก็คือความประทับใจทุกครั้ง
สาว <laughs> คุณ
โอ้ ลองรถครับ
ค่ะ
ไป ต้องข้ามดีๆนะครับข้ามถนนนะ เพราะว่าถนนจะสลับเลนกับบ้านเราครับ อ๋อนักศึกษาบ้านหัวกวง
ตบมือกันแทนค่ะอ๋อยินดีขอบใจถึงนักศึกษา วันเชียงตุงเชิญขึ้นไปรับรางวัลตีตังเหลือสองข้อเนาะ ขอเชิญ
โอ้ลำไปแล้วครับเนาะ
อุจจายีที่ประวงค้าเนาะมาบอกปันสุรางวัล
มีหลายหมู่บ้านครับ
มีจำนวนตีแถบนะครับเนาะ
เนี่ยสาว ครับ
ยินดีขอบคุณคุณทุกท่านนะ
ไม่สูงค่ะ ครับเนี่ยสาวงาม สาวต้นงามยัง
ขอบคุณครับขอบคุณ
สาวต้นงาม
ขอบคุณถึง
ชุดเทาอ่ะชุดเทาอ่ะงาม
เจ้าหญิงที่ประบอกมาอ่านซ้อค่ะมีการปริยินจีบบอกเชิญถึงสู่วิธีเนาะ
หนองคำไต5,000 แถบค่ะ
อันนี้ ลุกมาจากบ้านไหนกันคะ
อู้ใจสามนนนางนนวันฐานะปู่หลวง 5,000 แถบค่ะ
เมืองยางอ๋อเมืองยางอันนี้ฟ้อนลำใช่ไหมครับ
อู้ใจสมบุญหล่อนางจันหอม
อ๋อสาวเมืองยาง
ตบมือตอนรับนะคะ
เพชรวันเจงาน 10,000 แถบค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย ครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ใจวุ้นละทุน
สาวเมืองยางครับเนี่ย
ใจน้องนางบอกจามคำวันเก่าใจวุ้นละทุนนางสุขคำวันเวียงใหม่5,000แถบค่ะ อู้ใจเสียงคำนางคำอีวันเจงงาน10,000แถบค่ะ ยินดีขอบคุณค่ะตีมาบันกำลังใจค่ะ
เชิญเลย รู้สึกเงินโยบริษัทมีสิ่ง
ครับ โอ้สาวเมืองยางครับสวย
ตบมืออีกนะเนาะ
ขอบคุณค่ะ ครับ โอ้สาวกินยังครับเนี่ย
ข้าวซอยค่ะ
ข้าวซอยเนาะครับ อะไรครับ ข้าวซอยครับสาวกินข้าวซอยอยู่ โอ้โห
พี่ไม่ได้ทาน อันนี้ไม่ทาน
หนังสือภาษา
เห็นแล้วเมื่อกี้
กินกี่แล้วครับอีกกินหรือยัง
ฮะ
กินหรือยัง
ยัง
ยังกินเลยหาอะไรกินเลยพี่กินเมื่อกี้ซัดไปเยอะเลยครับ
ไปดูอาหารในพูดป่ะ
ครับ
ไปเรียนเอาขึ้นมา
ไป
สอนทุก เล็ก ตั้งแต่เราเอาสอนและยังว่าดู
นี่อะไรคะ
โอ้
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องโอ้น่ากินเนาะ
นี่ผักส้มเนาะ
โอ้
ส้ม ผักกุ่ม
ผักกุ่ม โอ้น่ากินลูกนี้มากินนี่ก็ดีเนาะ น่ากินมากครับ ครับแล้วเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมากิน
ใจแฟนเด้อ
โอ้นี่บรรยากาศภายในห้องครัวครับโอ้โหนี่ต้มเลยเนี่ย ต้มลูกชิ้นนะ ใช่ไหมลูกชิ้นป่ะ ครับ
เตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ใช่อะไรคะ
เอาแกง
แกงหมูแกงหมู
แกงหมูครับโอ้โห แกงไงฮะ แกงกุ้งครับเนี่ย
โค
โอ้กุ้งคั่วครับขอดูเลยได้ไหมเนอะ ถาดใหญ่มากกระทะใหญ่มากเนี่ย
กุ้งคั่ว
อันนี้เป็นผักพม่านี่
กุ้งแห้งนะแม่
ไอ้กุ้งแห้ง
เอากุ้งแห้งกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแล้วก็ใส่หมักแกง
อ๋อ
ครับ
แกง
แกงส้มนี่กัน
ครับ
คุณโตคุณโต
เนี่ย
ผักส้มค่ะ
โอ้ผักส้ม
โลกผักอะไรอย่างนั้นแม่มันจะผักกาดเนาะ
ผักกุ่มผักกุ่ม
ผักกุ่มค่ะ ผักกุ่มดองเนาะ
ผักกุ่มดองค่ะ
ขาวเอ๊ะ ขาวใส่
ครับ
เอามา เนาะ
เอามาเลี้ยงพนักงานเนาะโอ้ นี่กระเทียมนี่เต้าหู้ขาวเนาะ
นะ
น้ำมัน
เรื่องมันมา ยำเนาะ
ต้นหอม
นี่แค่ยำ โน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 
โอ้นู่นนู่นนู่นนะ ยำละยำละเนี่ย โน่นนู่นเอาไปเลยครับแม่ โอ้ ยำแล้วยำแล้ว
ลาบค่ะ
โอ้
ลาบลาบ
ลาบหมูลาบหมูสูตรเชียงตุงเนาะครับ ไป โอ้
ลาบหมู
ครับ
ลาบหมูค่ะ
โอ้น่ากินครับ
กินไหม
โอ้เพลงมาแล้วครับ
เดี๋ยวก็กินนะ
โอ้โคกระพีช่วยแล้วครับปอกมะม่วง เต็มแกประกาศเนี่ย
โอ้คุณก็ทำ
โอ้อ่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรกันคะ น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อะโล
น้ำพริก ผักกาด
น้ำพริกอ่องสูตร kengtung เลยเหรอ
kengtung
อะโลฮัลโหล โอ้
นี่ผักกาดผักกาดเขียวผัด แกงผัดนะ
ผัดเหรอคะ
เจ้า
ผัดใส่ถั่วเน่าเนาะ
ถั่วเน่าพริก
อะโล หวานแต่แต่หวานแต่แต่
หวานแต่แต่
นี่ก็น้ำพริกอ่องเนาะสูตร kengtung เนาะ
kengtung
สูตรเจียงใหม่ก็นี่ น้ำพริกอ่องสูตรเจียงใหม่หรือ kengtung
เจียงใหม่ kengtung
ก็เหมือนกันเนาะ
พี่น้องกัน
พี่น้องกันเนาะแม่เนาะ
kengtung เจียงใหม่
ฮัลโหล อันนั้นละคั่วผักม่วง
ผักม่วง
ฮัลโหล คั่วผักม่วง
ผักม่วง
ที่นี่ห้องหยัง
ผักม่วง
ผักม่วงนะเนาะโอ้หวานแต๊ๆนี่ หวานแต๊ๆหวานใส่ถั่วเน่าเนาะ
ใส่ถั่วเน่าใส่หมากพริก
ฮัลโหล
น้ำปลาเผา
น้ำปลาผงนัก
ๆน้ำผักนักๆน้ำปลาผักไม่ใช่
ไม่ใช่
ตะลุ่นเลย
นี่
เปิ้นกินเจ
เอาทำยัง
ในป่า
เอาทำอะไรคะ
ทำตู้เจ้า
อ๋อให้ตุ๊เจ้าทอดให้ตุ๊เจ้า
ตู้เจ้าทอด
ค่ะยินดีนำๆค่ะ
มาจากไหน
มาจากเชียงใหม่ มาดูงานหน่อยขอบคุณค่ะ ยินดีนำๆค่ะ
ไม่ได้คือถั่วเน่าเห็นไหมนะ
อ๋อใส่ละ ลาบใส่ถั่วเน่าเลยเหรอ นี่อะไรพริกลาบหรือเปล่าคะ
พริกลาบพริกลาบเพราะว่า
น่ากินเนาะ ลาบดิบเอาไปคั่วก่อน ไปคั่วอยู่เนาะ
ขอเชิญฟังค่ะ แต่นี่พังไปจะไขถึงก่อนต่อคุณพ่อแม่สององ มารวมลองปอง33ตามกำใจกำสอหันเนอันยอ ตั้งแต่นี้ไปจะไขพังไปแต่คุณพ่อแม่ เป็นแต่เขาใจเล่งลูกนางลูกเต่าจึงในเยาคา
ก็ไปอ่านมาซ้อนให้ลาดซื้อค่ะก็ลาดซื้อเรื่องจังปนมาค่ะลาดซื้อ
จึงจะ หาแหวงมือกูเจอเสื้อเดี่ยวไหลอัน
ชื่อชื่อบ้านเลยค่ะ
โคหนุ่มต่างไหวหาปันนายในยานานาพ่อแม่หามาหือ เขาคา พ่อว่าลุงลุงปิดตามาลากำสมกำมักไทย ใครอยากไล่ลายด้ามือคุณพ่อแม่เจ้าถึงเขาจือเอา เราเมื่อเย้าหลอดเมื่อคืนก็ อันนี้เป็นหลังดีใจเต้ไทยแห่กันนั้น สมหลังในธรรมภาสดาเป็นผู้รู้ ต่อคุณคนเฒ่า
ลาวานเจียงจาน มาปันกำลังใจ เกณฑ์นักธรรมศึกษา30,000 แถบค่ะ
ไม่ส่งค่ะ
ลุงใส่ต้านปลาหลอดจันวันหม่อนเลอ30,000 แถบค่ะโกอู้นางเสาวันเจงอี
อันนี้มาจากบ้านไหนครับ บ้านอิง วัดอินอ๋อ วัดอิน ครับเนี่ยสาวงามฟ้อนหรือเปล่าครับ
5,000 แถบค่ะอู้นานหอมนางหอมวันน้อยนอ 10,000แถบค่ะยินดีขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ฟ้อนเนาะอ๋อครับ อ๋อ ฟ้อนอยู่แต่ว่ารอเวลาก่อนเนาะ ครับเนี่ยโอ้
เอาค่ะยินดีถึง
สาวงามครับ <laughs> ครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกคนเนาะอันที่ได้มีน้ำอกน้ำใจ ปันแห่งใจแก่นักศึกษาใจหญิงเฮา ชุดใหญ่ข้างนอกก็ฟ้อน ลำปันแขกต่างกงมีเกียรติเสียกันค่ะเจอนักศึกษาวันนี้ค่ะ เพราะว่านักศึกษาวัดนี้เราฟ้อนลำเยี่ยวไปในก่อข้าคดีเจิญเอาปีนานหองกันเนาะ
ครับงาม
มาบอกปันไว้ประกาศจัดรายการเจอทางนี้
ครับ สาววัดอินครับ สาววัดอินใช่ไหม
ပွႆး တၢင်းသဵင်တၢင်းသေႃး မၢၵ်ႇတၢင်းသေႃး ၵေႃႈၼပ်ႉတၢင်းမူတ်းတၢင်းသဵင်ႈ ယူႇတီႈၶွပ်ႈၶုၼ်း ၶုၼ်းၶုၼ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လၢႆးၾွၼ်ႉလၢႆးၵႃႈၶွင် လွင်ႈၸၢႆးယိင်းႁဝ်း ဢၼ်ၸၼ်ႉၸွမ်ၼႃႇ ၸၼ်ႉၸွမ်ၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၵေႃႈ တႅၵ်ႉၵတူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆ ဢၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃး
มาแอ่วค่ะ
မႃးဢဝ်သတိ มาฟ้อนมารำ วัฒนธรรม ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈပဵၼ်ပွင်ႁဝ်း သဵင်ႈၼႆႉလႄႈ တီႈမႃးႁၢႆၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ၸၼ်ႉၸွမ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်သိုပ်ႇသၢၼ်တေႃႇပႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူပ်းမိုဝ်းၶႃႈ တူပ်းမိုဝ်းပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ။
พวกก็เลยเคยเล่งอาหารหวานข้าวก็เชิญเลยค่ะเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันกลับเป็นไว้ จะเป็นไว้เขียวก็ได้เนาะ ไว้แดงก็ได้ค่ะ <laughs> ให้มีน้ำอกน้ำใจเปิดตาที่เลี้ยงอาหารตู้เฮาเนาะเป็นไว้เขียวไว้แดง เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเนาะอันนี้เป็น ลูกเห็นจันจอมเฮาค่ะอันนี้เลยมากาโตพันปมพี่น้องเฮาอันนี้ก็เป็นหิตพุงของเฮาพี่น้องเจ้าฟ้าตั้งเมืองจิงตุงเฮาเนาะปานเจ้าฟ้าเฮานี้นี่ก็พอเจ้าฟ้าเฮาที่มี การใหญ่การหลวงสร้างในเฮาที่เลยเชิญโตเจงนกซึ่งมากาเถือเอาซีรีมงคลขนาดเนาะ ก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลูกหลานเฮาจันจอมกันนะล่าหิลาทุในคัดใจ ตัวตานี้เป็นการเฮ็ดมือ การก้อนลำโตเนี่ยเขาเจ้านี่ก็ ไล่เอามากาท่องดำเนิน จากที่นี้ ที่ใหญ่คำหลวงเฮาอันที่เลยเข้ามาปันตู้ปันรางวัลแก่นักศึกษาเจ้าหญิงที่วัดโอโกเฮานี่เนาะปีนี้นี่ก็เป็นปีที่6ทน63แล้วค่ะขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนค่ะอันที่ไล่มีน้ำอกน้ำใจ ใจแถมกั้นจู หลอนยิ่งหลอนใจนักศึกษาต่างหมดต่างเสียงค่ะขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนค่ะ นี่โตนี่กินไว้แรงค่ะเนาะ <laughs> ก็บอกว่า ของปันโตค่ะเนาะ โตก็อย่างนี้แหละก็ได้เลยกินอยู่ดีดีมันสำล้านไปวันตามมนาที่แคบแบบเดินนี่ก็เข้าเจ้าคัดใจเฮ็ดเสียสั่งมือค่ะเนาะ
เสียงบางก็ขอเชิญขึ้นมาฮับใจก่อนเลย้ค่ะ
โอ อันนี้สาวบ้านใดจ๊ะ
เออ ศึกษามาทางบนเลยครับ
ฮะ เชียงงาม
เปลี่ยนครับ
สาวบ้านเชียงงามโอ้อันนี้มาช่วยงานวัดเนาะไอ้ขอถ่ายรูปหน่อย งามขนาดเลยครับนี่ น้องอีหยังครับนี่
หญิงค่ะ
ฮะ
น้องหญิง
น้องหญิงค่ะชื่อน้องหญิงครับโอ้งามหลายครับ
สาธุสาธุ
น้องหญิงน้องหญิง
โอ้ท่านอย่างนี้หนึ่งสองสาม
สิ่งนี้ต่อไปขอเชิญที่นางหญิงน้อยนางเอในหางสองพันจำนวนเงินหลวง 300,000แถค่ะ
ช่วยงานวัดนะครับเนี่ย
ขอเชิญค่ะนางหญิงน้อยนางเอ วางสองโต๊ะ เองยืนเขตสี่ขอเชิญมาหลับไปอนุโมทนาอันก็ได้ที่แทนทางจำนวนเงินหลวง300,000แถ ขอเชิญ
สวยมากเลย ครับ
โอ้สวยมากเลย
หนึ่งสองสาม
ที่อยู่หน้าวัด ทางวัดหัวโป่งทางวัดพระเจ้าหลงเนี่ย เดี๋ยวพี่เดินไปหาแป๊บนึง พี่อยู่ข้างเดี๋ยวพี่เดินไปหาหนูหนูอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> โอ้นี่ก็ขายเคฟครับเนี่ย
น้ำ
นี่ มีทั้งน้ำมีทั้งเคฟครับ ครับนี่ โอ้สาวๆซื้อเคฟครับ <laughs>
หัวหน้าพอดกาค่ะยิ่งมาใจมา
โอ้โหศูนย์รวมสาวงามครับวันนี้เจอน้องจันนวลแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไปทักทายน้องจันนวลหน่อยครับ
ก็เหลือสีนั้นก้าเนาะ
ไม่สูงค่ะ เจอกันอีกแล้วสาวงามน้องบัวหอมน้องจันนวล
ส่วนไปเสียกันเนาะก็เอานั่นใส่กันเลยกันนะ
ใช้ชื่อบัวหอมเนาะ จำชื่อได้อยู่ค่ะกินข้าวกันหรือยังคะเนี่ย
แล้วก็ บอกกล่าวถึงการพ่อแม่พี่น้องต่างที่มีเกียรติเป็นผู้เป็นวันค้าอันที่พระเจ้าก็ได้ประกาศเกี่ยวกับตานโตกันเนาะอันนี้ลูกพิมพ์แสงวันพระเจ้าเนาะเป็นเก้าเป็นเงาเสในตานโตหนึ่งโตกันเนาะเรียกว่าโหของหากินได้ที่ในใจเขาก็ตานไปหนึ่งโตข้างถึงโตเด้เนาะเขามีเจตนาก็มาแต่ตามต่อได้ครับ
ยังไม่ได้กินเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงอ๋อค่ะ ไป มากันกี่คนครับเนี่ย โอ้6 คนเลยเหรอโอ้เดี๋ยวหาโต๊ะกันเนาะไป เจอกันตลอดแล้ว สาวงามสาวงาม เจอกันบ่อยมากเลยสาวงามสองคนนี้ <laughs> ครับ จ้องกัน นั่งก่อน อันนี้แดดร้อนมั้งเนี่ย
นั่นก็เป็นที่ตุง วัฒนธรรม
นี่ย้ายก่อนย้ายก่อน
จารีตของเขาในเมือง kengtung เหมือนกันค่ะเนาะ
โอ้สาวบ้านล้าวหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
มีตัวกู้ค่าตัวแบ่เนาะมีในการเตอเนาะก็เพราะว่ามีเจตนาใครมีแต่ตาในก็ปันจิตปันเสียงอะไรตี
ฮะ อ๋อไม่ได้อยู่บ้านล้าวเนาะโอ้ค่ะ
ลุงของใจตีลุงสามติบอะไรคะลุงสามติบลุงสามติบเสือเนาะนี่เป็นโอนา
<laughs> นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน วัน
จัดการ
นี้จันนวลพาเพื่อนมาเยอะเลย
นี่ของการจัด
อีกสองคนชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
เกี่ยวกับก็ดีได้ก็ดี
เก่งพองค่ะ
เกี่ยวกับที่
เก๋งพอง
ไตเขาก็ดี
น้องเก่งพองน้องอะไรคะ
ที่เรียนมานั้นมันเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี
อ๋อน้องสามพองใช่ไหม
อีกหลายไปนำทั้งสิ่งครับอันนี้ก็
สามพอง อันนี้เก่งพอง
โมกขาที่พาเขาจ้องในก่อน้ใจค่ะว่าซื้อในก่อพาเขาเป็นลูกของข้ามแล
โอ สาวงาม อ่ะ โอ้โห
ขายลูกสามติบเขาเนาะถึงหลายๆโก้ค่ะในกรรมการทั้งสิ่ง
นี่ศูนย์รวม สาวงามครับวันนี้ครับ
ที่เจ้าสาวโนเจเนี่ยค่ะเขาตกไปเปิดในโครงการเขานี่
นะ ได้ฟ้อนกันหรือเปล่าครับวันนี้ครับ
มีค่ะมีภาษาดีลายเหมือนนั่นก็เป็นภาษาดีลายในตู้เมือง
ได้ฟ้อนหรือไหม อ๋อได้ฟ้อนเหรอ 4 คน
kengtung นี่ พอจะเขามีความหันคิดเห็นถือก็มา
อ๋อ 7คนอ๋อครับ
เป็นข่าวบอกกล่าวไอ้ ภายในที่สอนก็ดีทีนี้มีค่ะเขามีใครสอนอีกไตเลย
ครับ นะ สุดยอดครับบรรยากาศนะกินข้าวกันเนาะข้าวสวยร้อนๆน้ำพริกอ่องสูตรเชียงตุง
ถึงอังกฤษได้เนาะถึงนอกก็ได้ถึงคำก็ได้ขนาดนี้ ถ้าเขามีเงิน ของกลางไว้ค่ะก็ต้องมีใจแถมกันเนาะ
ผักกุมใช่ไหม
ผักบุ้ง
ผักกุม
ค่ะยินดีบอกกล่าวน้ำผมแม่พี่น้องทุกคน
อันนี้หน่อ
นอ
ค่ะ
ผัดใส่วุ้นเส้น
ครับนอใส่ผัดใส่วุ้นเส้นแล้วก็ลาบสูตรเชียงตุง แล้วก็
เป็นนั่นค่ะเสียงมาอยู่เอาเทงโต๊ะเนาะ
แกงจืดเต้าหู้ยี้เหรอ ครับ
แกงจืด
ครับ
โจกันทำตามในวันการเสียงของที่เสียงกันเนาะ ก็เดี๋ยวเมื่อเลย10 โมงไปประมาณ11กว่าที่นี่ที่เจอขอเสียงทำตามเขากัน
อร่อยอร่อยมากครับ
ใจนักศึกษาเขาเจ้า หนึ่งภายเบา